ซื้อแล้วใช่ไหม
นี่คือภาพบรรยากาศบนรถเมล์ กำลังจะไปที่พักกันนะครับ นึกว่าจะเงียบๆไม่มีคนมาเที่ยวก็มีนักท่องเที่ยวเรื่อยๆนะฮะเต็มรถบัสเหมือนกัน หนาว ครับเมื่อเรามาถึงเมืองนี้แล้วเช็คอินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ กิจกรรมต่อไปนะครับ เดินขึ้นดอยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ โอ้ นี่ครับเราจะไปดูนี่กัน หมีแบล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  แปดสิบเอ็ดเมตรนะครับ ไปไปกัน นี่ก็เป็นการเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ เหนื่อย เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยครับเหนื่อยเดินขึ้นเขา โอ้ ตรงเนี้ยครับบางเคยมาหลายปีแล้ว มาหนหนึ่ง นี่ก็กลับมาอีกในรอบหลายปีนะครับ ไปกันจะถึงแล้ว เพื่อนๆเคยฟังเพลงไหมครับเพลงของประเทศไทยครับ เพลงหมีแพนด้าครับแต่นี่ไม่ใช่หมีแพนด้านะครับ เดี๋ยวบางจะร้องท่อนฮุกให้ฟังนะครับ ไปดูหมีกันดีไหมถ้าจะไปก็รีบมาเหมาเครื่องบินขี่ขึ้นฟ้ามามามาเราไปดูหมี โอ้
นี่แหละคนไม่มีรถ
เดินขึ้นมาแล้วก็ต้องต่อกระเช้าขึ้นไปบนโน้นอีกนะครับเพื่อนๆ ฮ่า น้ำอะไรครับโซดาไหมครับลูกพี่
โซดาครับเนี่ย หาซื้อตั้งหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่า <laughs> คือโซดา
จำไว้นะครับลูกพี่ โอเค ไป เดี๋ยวบังจะพาขึ้นกระเช้าอะนะครับนู่น ซื้อตั๋ว นั่งกระเช้าขึ้นไปบนยอดนู้นไปดูหมีออนเซ็นนะครับ โอเค เจอข้างบนฮะ มาถ่ายดูที ไปครับ ที่นี่แลน่าจะมีหมีเยอะนะครับ โอ้ตัวใหญ่กว่าลุงอีกอะสูงกว่าลุงอีก อ๋อตัวที่สองและตัวที่สามที่สี่คือในนี้นะครับ อืม โอเค ใครอยากถ่ายรูปกับหมีตัวเป็นๆก็ได้นะครับเข้าตู้นี้ถ่ายได้เลยครับเหมือนได้ถ่ายกับหมีตัวเป็นๆนะครับ
อันนี้คือหมีหมีอะไรครับเนี่ย
ครับ
หมีอะไรครับ
เอ๊ผมไม่แน่ใจนะครับ ครับ ว่าจะไม่ถ่ายแล้วแต่พอหันมาอดไม่ได้วิวสวยนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนยอดเขาที่จะมาดูหมีแล้วนะครับ นี่ นี่คือด่านแรกที่เขาจะโชว์ให้เราดูนะครับ
置いたのか入れたのか一緒に覚えていただけたらなと思います。
ครับ
เอาเอาซ่อนเอาของ
เป็นกิจกรรมนะครับเอาของไปซ่อนและให้หมีหานะครับ จะได้รู้ว่าหมีเห็นหรือเปล่าครับ <laughs> ครับ แต่เดินขึ้นนี่ขาล่างกันนะตึงเลยอ่ะ
ก็พอดีอาหารที่ทานมาหมดไปแล้ว
หมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็หลังจากโชว์หมีเสร็จแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศบนเขา พอเราขึ้นมาแล้วปุ๊บ นู่นนะครับบางใช้ดูวิวฝั่งนู้นนิดนึง วิววันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ นู่นนะครับ เพื่อนๆลองมองนะครับ ตรงนู้นเป็นทะเล นู่นตรงนู้นเป็นทะเลนะ เดี๋ยวพอย้ายมาตรงนี้นิดนึงเป็นหุบ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับ ดูมันแยกกัน ตรงนี้มองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวลองใช้ดู ตรงนู้นเป็นทะเล เลี้ยวมาอย่างนี้หุบเป็นแม่น้ำ อ้าวนี่นะครับ เห็นหมีนะครับ สวย วันนี้สวย ครับ อะไรครับ อะไรเล่นกับหมีครับอันฟ้าครับ
อีกาครับ
ฮะ
อีกา
อีกากับหมีเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค อันนี้ก็เดินลงมาอีกโซนนึงนะครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกบ่อนึงครับ ที่มีหมี หมีเยอะนะครับ ที่นี่หมีเยอะจริง เพื่อนๆเห็นฝั่งโน้นไหมครับ บังดูจากในแผนที่ Pacific Ocean ก็คือทะเลแปซิฟิกใหญ่มากนะครับ ทะเล ด้านล่างนู้นจะเป็นเมืองที่บังนั่งรถผ่านเข้ามา ตรงนี้วิวสวยนะครับ เดี๋ยวพาไปชม ขึ้นมาบนนี้วิวสวยเลย เมืองนี้ก็จะค่อนข้าง unseen เรื่องหมีนะครับ ครับ อันนี้เราจะก็จะขึ้นไปดูกันอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้ำหมีนะครับ นี่คือ คูแบนแค เอ๊ะในนี้มีอะไรไปดูกันนะครับ ตามบังมา อ๋อในนี้เป็นถ้ำหมีนะครับ ตู้ที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นตู้ขายอาหารสัตว์ให้หมีนะครับ อืม ถ้าเราเดินลงมาตรงนี้ เราก็อยู่ใกล้หมีใกล้ชิดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ อ๋อ อาหารคือหย่อนลงรูนี้ ดันปุ๊บ แล้วก็จะมีหมีมากิน อ๋อเมื่อกี้เรายืนอยู่บนนู้น นี่ครับ นี่ครับสัมผัสหมีใกล้ๆ หมีตัวเป็นๆ นี่ครับอืม โอ้ ไม่โดนหมีตัวนี้ตบไปทิ้งไม่ต้องสืบเลยนะครับ ครับ นี่บรรยากาศอยู่ใกล้หมีนะครับเนี่ย ห่างกันแค่คืบนะครับ นี่สองตัวเลยฮะนี่นี่ตัว อ๋อ อ๋อนี่ตัวนะครับเนี่ย นี่ โอ้โห หมีตัวเป็นๆนะครับอยู่ใกล้ชิดที่สุดเลย แค่มือแปะแค่เนี้ยครับถึงแล้วเนี่ย โอเค โอเคนะครับ ครับเมื่อกี้เข้าถ้ำหมีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นไปบนนี้ต่อนะครับ อย่าลืมติดตาม ลุงลังพาเที่ยวนะครับ
เข้าสู่ช่วงลุงบังพาเที่ยวครับผม
ลุงบังพาเที่ยวครับนี่ครับ
ลุงบังพาเที่ยว เฮ้ยหมีอันนี้อันนี้หมีโคล่าครับผม
นี่ นี่
หมีควายลุงได้หมีควายปะ
โน่นเห็นไหมโน่นเมื่อกี้ต้องเดินไปในถ้ำหมีโน่นไปหย่อนให้หมีใกล้ๆตัวเลย
ชู อ่ะ เอ้า
ไป ไป
อีกามาขโมยไปแล้ว
ไปลงไปเมื่อกี้นี่ครับ วิวสวยนะครับ บางชอบมุมไหนรู้ไหมครับเดี๋ยวบางจะบอกให้ฟัง บางชอบมุมนี้นะครับ มุมที่ว่าตรงนู้นเป็นทะเล แต่พอแพลนมาตรงนี้ปุ๊บตรงเวิ้งเขาตรงนี้ข้างล่างก็เป็น หน้าเป็นทะเลสาบนะครับใหญ่เดี๋ยวบางแพนกล้องให้ดู สวยครับสวย เนี่ย ครับภารกิจ complete นะฮะบนเขา
ลงไปล้างล่าง
ทีนี้เราจะลังขึ้นกระเช้าลงเลยแต่กระเช้านี้นี่ signature เลยนะครับ คนขึ้นไม่ได้ครับให้หมีนั่งอย่างเดียว นี่ครับเราจะขึ้นลำนี้
มีคนมานั่งด้วย
เฮ้ย ลำนี้นะครับเรามีหมีนั่งเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ไปแคทขึ้น ไปมือขึ้น เย
นู่นฉันนั่งกับ่หมีนี่ เออ
โอเคครับ อ้าว
เดี๋ยวนะให้มัน
เดี๋ยวตอนลงนี่อุ้มลงไปด้วยเลยนะครับผม ครับหลังจากลงมาจากดูหมีนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปยัง อันนี้เขาเรียกว่า บ่อนรกกันนะครับ เดินขาตึงเหมือนกันนะครับ ไปไปดูกัน บ่อนรกก็คืออารมณ์ประมาณแบบ เป็นบ่อน้ำพุร้อนบ่อกำมะถันธรรมชาตินะครับ ดูกัน เย็นนะครับ เดินก็จะเหนื่อยนิดๆ ถึงละ เดี๋ยวบางให้ดูนะฮะบรรยากาศบ่อนรก เขาเรียกแปลเป็นไทยนะฮะบ่อนรก นี่แหละครับบ่อนรก
เหม็นมาก
ซึ่งซึ่งครั้งที่แล้วผมมาตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย ยังเป็นทางใช่มารอบแล้ว ครั้งที่แล้วบางจะเดินไปสุดนู่นเลยแต่รอบนี้แค่นี้พอนะฮะ เดี๋ยวเด็กอ้วกครับ ก็จะเป็นใช่แบบนี้แหละไม่มีอะไรไปใช่เป็นที่ถ่ายรูป อารมณ์เหมือนอะไรนะเชียงใหม่บ่อน้ำพุร้อนที่ไปต้มไข่กันกินแบบนี้เลยเนี่ย
กินอย่างนี้เลย
ใช่ กินกำมะถันนะนะครับ
ใครขยันเดินเนาะ
แค่นี้แหละครับบ่อนรกแต่วิวสวยนะครับ
ไม่กล้าหายใจ
หายไปเถอะ นรกบนดินครับ เออเออเก่งอะ
นี่ครับบรรยากาศรอบๆ
อันนี้อากาศประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้อากาศประมาณศูนย์องศานะครับความรู้สึกบังนะครับโอเค
ศูนย์สองหนึ่งองศาใช่ไหมฮะ
เดี๋ยววันนี้บังจะ ปิดคลิปนี้ก่อนด้วยบ่อนรก
เจอกันพันอ่ะ
วันนี้
พันสาวๆเดินขึ้นไปหน่อย
เจอกันอีกแป๊บนึง ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับเป็นบ่อที่ใกล้โรงแรมนะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำเดือดกันไหมครับนี่ ประมาณนี้นะครับ